ลาบปลาดุกกันค่ะ แกะเนื้อปลาดุกแล้วสับคั่วมะเขือจะให้ดีใช้มะเขือคืนนะคะ รากผักชีแล้วก็หอมกระเทียม มะเขือเทศ หอมผักชีสะระแหน่ใบมะกรูดนะคะ หรือจะเป็นผักชีใบเลื่อย ได้ทั้งนั้น สูตรเปรี้ยวใส่มะนาว เครื่องปรุงปลาร้า พริกป่น ข้าวคั่ว ชูรส น้ำปลา สมุนไพรใส่ครกลงตำ ใครชอบสูตรอีสานนำปลาร้าลงต้ม ใครไม่ชอบก็ใส่น้ำเปล่า ตำเครื่องข่าหอมกระเทียมพริก มะเขือเทศ มะเขือเปราะ สับปลาดุกให้เรียบร้อย ต้มน้ำปลาร้าเดือดกรองให้เหลือแต่น้ำ ปลาดุกสับ ใส่ลงไปในเครื่องที่เราตำ ตำผสมเนื้อให้เข้ากันกับเครื่องปรุงเครื่องเทศที่เราใส่ไว้ ตำส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ตำเข้ากันดีแล้วใส่น้ำปลาร้าปรุงสุก ใครไม่ชอบปลาร้าก็เป็นพวกน้ำซุปร้อนๆได้เลยนะคะ ถ้าน้ำร้อนอยู่ปลาจะขึ้นฟูค่ะ ใครชอบสูตรแห้งก็ได้นะคะ เทคนิคพิเศษ ใครจะใส่พริกลงไปคั่วได้เลยนะคะ ใครชอบเผ็ด แต่สูตรนี้สำหรับผู้สูงอายุด้วยค่ะ เลยไม่ใส่พริก ใส่ข้าวคั่วลงไปค่ะ น้ำปลา ชูรส พริกป่นนิดหน่อย จะเห็นได้ว่าเนื้อปลามีความฟูขึ้นหลังจากใส่ข้าวคั่วแล้วเราก็เติมพวกน้ำร้อนหรือน้ำซุปลงไปได้เลยค่ะ ใส่ผักลงไปต้นหอมผักชีใบมะกรูดผักชีใบเลื่อยเป็นอันเสร็จ คนส่วนผสมต่างๆให้เข้ากัน พร้อมเสิร์ฟค่ะ ลาบปลาดุกสไตล์อีสานยั่วๆค่ะ เป็นอันเสร็จนะคะ ทานคู่กับผักสดยอดมะตูมนะคะ เป็นพริกกระเทียมเป็นอะไรก็ได้นะคะ อีกหนึ่งเมนูนะคะนำเสนอไอเดียดีๆค่ะ ลาบปลาดุกนะคะ ใครชอบมะนาวก็ใส่ไปได้นะคะสำหรับเพิ่มความเปรี้ยวค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ เมนูหน้าจะเป็นอะไรติดตามใหม่นะคะ จากเชฟ Monica ค่ะ